TB Furniture สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมซุ้มสไตล์มินิมอลขนาด 2x2 เมตรนะครับ วิดีโอนี้อาจจะเริ่มตั้งแต่โครงสร้างกันเลยนะครับ ว่าเราใช้เหล็กยังไง ใส่เยอะไหมทำไมเราถึงกล้ารับประกันโครงสร้าง ลองดูครับ มาเริ่มกันที่พื้นเลยนะครับ พื้นจะเป็นเหล็กขนาด 2x1 ถักนะครับ ถักระยะ 40 เซนนะครับ ลูกนอนตัวยาวจะ 40 เซน แล้วก็ตัวสอยระยะ 50 เซนนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ดูร้านเราใส่เหล็กไม่ห่วงเหล็กนะครับ เสาเป็นขนาด 2x2 นิ้วนะครับ ส่วนหลังคาด้านบนยังไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนี้แค่กันแดดกันฝนไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากของเราทำ outdoor นะครับ หน้าต่างนะครับ หน้าต่าง2พับ ตัวนี้ของเราจะใช้เป็นบูธนะครับ นี่ เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆ ดูว่าเราใส่เหล็กเยอะขนาดไหน ทำไมเราถึงกล้ารับประกันโครงสร้างนะครับ ลองดู นี่นะครับ เราดูแนวเชื่อมนะครับ และที่สำคัญเหล็กเราใช้เป็นเหล็กชุบกาวไนท์นะครับ ไม่ใช่เหล็กดำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมเลย โอเคนะครับ เบื้องต้นให้ดูเท่านี้ก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เรายิงแผ่นและทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมกันต่อนะครับสำหรับหลังนี้นะตอนนี้ ยิงแผ่น และ โอ้ฉาบ skim coat เรียบร้อยนะครับ ลงสีเรียบร้อยแล้ว มาดูภายนอกกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนียน ผิวจะเนียนเลยนะครับ หน้าต่างเปิด3ด้าน ประตูอยู่ด้านหลังนะครับ ชมกันต่อเลยครับ